สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปมีให้เช็คค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นความรักเดือนธันวาคมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิว่า ข่าวดีที่สุดสำหรับคุณเป็นเดือนสุดท้ายของปีละนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราขอดูจิตดูใจคุณก่อนเดือนนี้ โอ้ เดือนนี้นะต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดิน คุณ balance ตัวเองได้ดีมาก คุณรักตัวเองได้ดีมาก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน การเรียน หรือแม้กระทั่งว่าการเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก คุณจะเป็นที่ต้องการของทุกคนในเดือนนี้มากๆ ถ้าเดือนที่แล้วมีคนสนใจคุณ มีคนเข้าหาคุณเดือนนี้นะคะ ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณส่งท้ายปีด้วยความสุข ด้วยความมั่นคง ด้วยความมีเสน่ห์แบบนิ่งๆของคุณนี่แหละนะคะ ต้องบอกเลยว่าท่านใดก็ตาม ที่มีคนในใจที่หมายใจไว้แล้วนะคะ ที่อยู่ในใจแล้วอยากจะเริ่มต้น อยากจะทัก อยากจะพูดคุย อยากจะชวนกันไปออกเดท หรือด้วยอะไรก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนรักความเป็นธรรม มีความชัดเจน มีความมั่นคงนะคะ คุณคิดมาดีแล้วว่าคุณอยากจะเริ่มกับคนนี้ แล้วคุณยังมีความไม่แน่ใจ บอกได้เลยค่ะว่าเดือนนี้ข่าวดีอันนี้ก็คือคุณมีโอกาสได้เริ่ม ได้เปิดตัว ได้เปิดใจ ได้ move ไปข้างหน้าไปด้วยกันนะคะ ได้เปิดเผยให้สังคมรับรู้ หรือมีคนมาร่วมยินดีในความสัมพันธ์ตรงนี้กับคุณด้วย สิ่งใดที่คุณปรารถนา อธิษฐานไว้ ตั้งจิตไว้ manifest ไว้ หรือเฝ้าคิดเฝ้าภาวนากำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ขอให้คุณแค่ปล่อยวาง อย่ากังวลจนเกินไป อย่าเกรงจนเกินไปนะคะ ไม่ต้องคิดว่าทุกอย่างต้องพร้อมสมบูรณ์ perfect นะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปตามขั้นตอนของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดความสำเร็จได้ด้วยใจที่ตั้งมั่นของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าคนที่คุณไปหลงรักเนี่ย ต้องเป็นคนที่โชคดีมากๆแน่ๆเลย เพราะคุณนะเคลียร์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหรือ เรื่องราวเก่าๆ คุณเคลียร์ตัวเองออกหมดเลยนะคะ คุณอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อไปเริ่มต้นกับคนคนนี้นะคะ เรื่องการเรื่องงานเรื่องเงินอะไรของคุณเนี่ย มันเข้าที่เข้าทางแล้ว มันถึงเวลาเริ่มต้นเรื่องของหัวใจอย่างจริงจังสักที ไม่ต้องรอถึงปีใหม่ค่ะ เดือนนี้แหละนะคะ ที่คุณจะได้เริ่มต้น เดี๋ยวขอดูว่า สิ่งที่คุณจะต้องได้เจอเนาะ เหตุการณ์แวดล้อมนะคะ คืออะไร บางคนบางท่านก็ไปดูดวงเนาะหรือเป็นคนมีเซนส์ก็ได้หรือดูดวงเองก็ได้อ่านไพ่ได้นะคะบางคนบางท่านชาวธาตุดินเนี่ยนะคะอาจจะไปปรึกษาผู้รู้นะคะแล้ว ก็มีความรู้สึกว่า มันเกิดความทีแรกมันไม่มั่นใจเนาะพอได้ confirm คำตอบว่าคนนี้ใช่คู่ไหมคนนี้ควรจะทำยังไงคุณมีความมั่นใจมากขึ้นคือต้องบอกว่าเดือนนี้ตัวคุณเองจะมีความพยายามในการที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนคนนี้ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณแอบส่องแอบมองอยู่นะคะแอบสังเกตอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่า เดือนนี้นะคะ การส่องแล้วการคอมเมนต์แล้วการกดไลค์กดอะไรให้กันแล้วต่อไปนี้มันจะมีความชัดเจนมันจะ balance มากขึ้นมันไม่ใช่แค่คุณไปดูเขาไปส่องเขาหรือสนใจหรือแอบมองแอบรอเขาแอบเจอแอบอยากเห็นเขาเขาเองฝั่งโน้น ก็ชะเง้อรอคุณอยู่เหมือนกันเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า คนที่คุณหมายใจไว้นะคะเป็นใครนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเป็นใครนะคะ เดี๋ยวขอเก็บนี้ก่อนนะคะ คนที่คุณหมายใจนะเดี๋ยวเราดูหน่อยซิบุคลิกภาพเข้าทางของคุณหรือเปล่านะคะใช่ที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ มีโอกาสเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันนะคะพฤษภกันย์มังกรนะ เป็นชาว
พฤษภกันย์มังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนคนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ สง่างามไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามเป็นคนดูสุขุมดูนิ่งดูเรียบร้อยดูมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้หมายความว่าอายุเยอะแต่หมายความว่าคนคนนี้มีความสุขุมนุ่มลึกมีความเป็นผู้ใหญ่แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่ทำงานคนคนนี้จะเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วมีความ active คุณคนนี้เขาเคยผิดหวังความรักมาก่อนนะคะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมที่มีความสมบูรณ์มีต้นทุนชีวิตที่สูงมีความพร้อมทุกอย่างแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยมีความรักแล้วก็ผิดหวังไม่ได้อย่างที่หวังก็เลยมีความรู้สึกว่าทำแต่งานเนาะมุมานะแต่งานแต่วางตัวดีมากๆคนคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเองก็มีใจให้กับคุณเหมือนกันถามว่าเจอกันที่ไหน เจอในเรื่องของการไปติดต่องานกับในเรื่องของสื่อโซเชียลก็ได้เช่นกัน เห็นอาจจะเป็นเพื่อน ของคนรู้จักในสื่อโซเชียลหรือเป็นคนในสังคมก็ได้นะคะธุรกิจการงานของคนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะการ financial งบประมาณการเงินต่างๆเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงินธนาคารในแบงก์ได้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าทำงานเกี่ยวข้องกับการไปติดต่อสื่อสาร ข้างนอกนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจ การเดินทาง นะคะหรือตัวคุณเองเดินทางไปเจอ หรือคนคนนี้เดินทางมาเจอคุณก็ได้เช่นกันแต่ต้องบอกว่าคุณคนนี้ เมื่อได้แรกเห็นได้แรกรู้จัก เขาไม่ได้แสดงอาการอะไรแต่ข้างในใจว้าวุ่นมาก และมีความตกหลุมรักคุณเช่นกัน เป็นคนหน้าตาหมดจดหน้าตาดีนะคะ หน้าตาดีกิริยามารยาทดี ดูเรียบร้อยดูนิ่งนะคะ แต่ถ้าสมมติภายนอกไม่นิ่ง จิตใจของเขาเป็นคนหนักแน่นเข้มแข็ง แล้วก็อาจจะมีติดในเรื่องของ การตัดสินใจเร็ว เพราะอาจจะด้วยอาชีพหรือด้วยการที่ต้องรักษาเวลาในการทำงานต่างๆ เขาก็เลยดูเหมือนมี2บุคลิกว่า เอ๊ะ บางทีก็ดูนิ่งๆ บางทีก็ดูเหมือนแอคทีฟมาก จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นในเรื่องของ ประสบการณ์ชีวิตในการใช้อย่างคุ้นชินเนาะ บางทีก็อาจจะต้องใช้สมาธิ บางทีก็ต้องตัดสินใจรวดเร็ว คนคนนี้มีใจให้กับคุณนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเจอกันในร้านอาหารธุรกิจกาแฟ หรือ Food and Beverage เครื่องดื่มต่างๆ หรือการเดินทางมาเจอกันน่ะ เดินทางมาติดต่องาน เดินทางมา คุยเจรจาธุรกิจ เดินทางมาดีลอะไรกันต่างๆ หรือเดินทางมา นำสินค้ามาให้ดูมาส่งสินค้าได้ คนคนนี้ต้องบอกเลยว่าแรกเห็นคุณน่ะ เก็บอาการน่าดูเหมือนกัน เห็นว่า perfect แบบนี้เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นนะ เดี๋ยวเราดูกันซิว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะ take action ยังไงออกอาการนิ่งแบบนี้ แต่เวลาทำงานก็ทำงานเก่งนะคะ เขาเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แต่เรื่องความรัก ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ คิดมากเรื่องความรักอยู่พอสมควร เพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตที่ดี หน้าตาดี ความสามารถดี หรือมีความพร้อมในหลายๆด้าน ก็เลยมีคนเข้าหาเยอะ แต่ด้วยความที่ในอดีตคนเข้าหา เขาหรือเธอคนนี้เยอะเนี่ย แต่ไม่ค่อยจริงใจ เหมือนเข้าหาเพราะว่า อุ๊ย ดูหล่อ ดูสวย ดูเก่ง ดูรวย ดูน่าสนใจ แต่ไอ้คนที่เข้าหาเนี่ยก็คุยหลายคน คุณคนนี้ก็เลยมีความรู้สึกคัดค้านในใจอยู่นิดนึง มัน 50-50 ว่า เอ๊ะ เขาจะแสดงออกกับคุณยังไงดีนะคะ คิดหลายอย่างเหมือนกันนะคะ คิดหลายอย่าง แต่ในใจลึกๆเนี่ยก็เชื่อมั่นตัวเองว่า คุณคือคนที่ใช่ แต่ในขณะเดียวกันเสียงในหัวก็บอกว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน ดูให้ดีๆก่อนว่าคุณมีแฟนหรือยังนะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องแสดงให้เห็นว่าคุณโสด คุณไม่ คุณเป็น single mom single dad ที่ไร้พันธะ กับคนเก่าๆนะ แต่เชื่อว่าคุณเองเคลียร์มาแล้วนี่ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ที่ขึ้น justice อ่ะ คุณเคลียร์มาถูกต้องแล้ว บางคนบางท่านอาจก็มีเอกสารเรื่องการเลิกลาหย่าร้าง บางคนบางท่านก็ ขาดกันจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องหรืออะไรก็ตาม ซึ่งมันถูกต้องชอบธรรมทุกอย่าง ทีนี้คุณคนนี้แค่มีความอุปสรรคในใจนิดนึงที่มีความกังวลนะ เพราะไม่อยากที่จะ เสียใจอีกนะ เพราะฉะนั้นการ take action ตรงนี้อาจจะคิดเยอะนิดนึง เดี๋ยวดูซิว่าสิ่งที่เขาบอกคุณได้เนาะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณหรือเขา เขาความในใจแล้วกันเนี่ยค่ะคุณคือคนที่ใช่เขามองมาที่คุณคนเดียวจริงๆนะคะเขามองมาที่คุณคนเดียว ไม่มองคนอื่นเลยนะคะมองคำว่ามองในที่นี้ไม่บอกมันมาจ้องมองนะหัวใจอะค่ะมันจับจ้อง แล้วก็เก็บอาการเก็บหนักมากเขาอยากจะบอกว่าตัวเขาเองอะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจไม่อยากที่จะออกตัวแรงไม่อยากที่จะ เดินเข้าหาคุณเยอะนะคะไม่อยากที่จะแบบ ออกอาการว่าแบบตกหลุมรักชอบมากอะค่ะก็เลยเก็บอาการไว้แต่ท้ายที่สุดคุณคนนี้เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาเขาเชื่อว่าเราไปด้วยกันได้และเชื่อว่าคุณคือคนรักที่ดี แน่ๆเพียงคนเดียว หรืออาจจะเป็นคนสุดท้ายก็ได้เพราะณวันนี้เขาเลิกลาหย่าร้างความรักมาเนิ่นนานมาก และยังไม่ได้เจอใครที่ทำให้หัวใจมันรู้สึกว่า ใช่ แต่คุณคือคนที่ใช่เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า ถึงแม้จะมองดูว่านิ่งๆนะ แต่หัวใจอะว้าวุ่นมาก คุณก็นิ่งเขาก็นิ่งแต่ท้ายที่สุดฝั่งโน้นอะว้าวุ่นคุณอะไม่เท่าไหร่คุณเองก็มีอาการแต่คุณมีความแบบปลื้มปริ่มมากกว่าว่าเนี่ยเจอคนที่ใช่แต่ฝั่งเขาเนี่ยคุณคนเนี้ยเขาจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยจะเอายังไงดีจะทักก่อนไหมหรือจะพูดประมาณไหนจะทำยังไงแต่ท้ายที่สุดคุณคนนี้จะปล่อยโฟลว์ตามธรรมชาติถ้าดีลงานกันถ้าติดต่อทางสื่อออนไลน์หรือด้วยตัวเป็นๆอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะภารกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณคนนี้นะคะในระยะแรกอาจจะดูนิ่งๆแต่พอถัดไปเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาจะเป็นธรรมชาติแล้วเขาจะแสดงให้คุณเห็นว่า ยิ่งรู้จักกันนะคุณทั้งคู่จะยิ่งรู้สึกว่า เป็นคนที่ใช่ของกันและกันเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ความเกื้อกูลความน่ารักที่มีต่อกันเนาะคุณคนนี้เป็นยังไง คุณคนนี้เป็นคนน่ะฉลาดนะคะอาจจะเป็นคนที่เรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติคนรักมากๆเพราะฉะนั้นแล้วคุณคนนี้เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะเป็นคนรักใครแล้วทุ่มเทเวลาทำงานก็ทุ่มเทเวลามีความรักก็ทุ่มเทคุณคนนี้อาจจะเป็นคนหน้าเด็ก หรือเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้เก่งหลายอย่างเป็นคนเวอร์ไวในทุกๆเรื่องนะคะหรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยหรือเป็นคนหน้าเด็กก็ได้ นะคะมองมาแล้วหน้าตาสดใสน่ารักความน่ารักของคนคนนี้คืออะไรคะเขาจะเป็นคนที่พบกันคนละครึ่งทางจะไม่เอาเปรียบในความรู้สึก นะจะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าได้รักแล้ว ก็จะทุ่มเทหมดหัวใจในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องหัวใจแม้กระทั่งว่าเป็นคู่คิดคู่ชีวิตปรึกษาหารือพูดคุยหรือแม้กระทั่งว่าช่วยเหลือในธุรกิจการงานก็เต็มที่ แล้วคุณคนนี้เป็นคนที่ยึดถือในเรื่องของบุญกุศลกฎแห่งกรรม คนคนนี้จะไม่มีทางทำอะไรที่ผิดศีลธรรมหรือผิดเป็นเวรเป็นกรรมเด็ดขาด และเขาเองอ่ะเขาหรือเธอคนนี้มองเห็นคุณอ่ะเป็นสิ่งที่มีค่าไม่ใช่สิ่งสิเป็นคนที่มีค่า มากๆเพียงหนึ่งเดียว คนคนนี้เป็นคนที่รักและเคารพให้เกียรติแฟน ต่อให้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จใน part ของตัวเองขนาดไหน แต่พอมาอยู่กับคุณ มาอยู่กับคนรัก เขาจะเป็นอะไรที่น่ารัก เขาจะวางไอ้เรื่องงานลง วางหมดเลยที่แบกไว้ที่รับผิดชอบ จะเป็นคนที่น่ารักมาคอยเอาอกเอาใจ เป็นแฟนที่ดี เป็นสามี เป็นภรรยาที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงรักเดียวใจเดียว นี่คือความเกื้อกูล ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสภาวะแวดล้อมหรือเรื่องบุคคลที่3เนาะ ที่จะมีผลไหมยังไงนะคะ เรามาดูสิ สภาวะแวดล้อมจริงๆอะถ้าถามว่าเรื่องตัวบุคคลก่อน เรื่องตัวบุคคลจริงๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษที่จะมาเป็นอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือที่3ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอื่นใดไม่มี มันเป็นแค่เรื่องของคุณสองคนล้วนๆเลย คุณสองคนล้วนๆเลยค่ะนะคะ ที่จะต้องสื่อสารพูดคุยทำความเข้าใจเรียนรู้นะคะ ชัดเจนเปิดตัว ต้องบอกเลยว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีความต่างบางอย่าง อย่างเช่นอายุ อาชีพ นะคะ หรือความชอบความเชื่อ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นประสบการณ์ชีวิตส่วนบุคคล แต่ท้ายที่สุดคุณทั้งคู่จะแมทกันได้ จะพบกันคนละครึ่งทางได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ให้เป็นข้อสังเกตแล้วกันเนาะ ข้อพึงระวังก็คือว่าเรื่องของ ระยะทางความไกล หรือบางทีไม่ค่อยมีเวลาให้กันในบางช่วงบางตอน อย่างเช่นว่าคนหนึ่งอ่ะ เคลียร์งานเสร็จแล้ว อีกคนนึงอยู่อีกที่หนึ่งยังงานไม่เสร็จ แล้วก็อาจจะทิ้งช่วงในการติดต่อ อาจจะตอบช้า อาจจะไม่ค่อยได้เจอบ่อย ก็จะมีความคิดถึงกัน มีความเศร้า มีความนอยนะคะ ก็คือให้ระวังในจุดนี้ แต่ว่าถ้าตกลงกันหันหน้าคุยกัน เคลียร์กันว่าลักษณะงาน คือต้องเข้าใจในอาชีพหรือสายการเรียนของกันและกันเนาะ ในสไตล์ของแต่ละฝั่งว่าอาชีพเขามันต้องอย่างนี้นะ ช่วงนี้รับโทรศัพท์ไม่ได้ ช่วงนี้อาจจะตอบช้านิดนึง เพราะทำโน่นทำนี่ ทุกอย่างก็จะไม่เป็นปัญหา นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนตรงนี้ข้อควรระวังจริงๆ อาจจะเป็นในเรื่องการหัดคุยกันให้เข้าใจ ให้เคลียร์ แล้วก็เข้าใจใน part ชีวิตของแต่ละคน แต่วันใดวันหนึ่งมันเป็นไปได้ว่าคุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะมาร่วมธุรกิจร่วมงานกันได้ นะคะ แต่บางคนอาจจะมีงานประจำของตัวเอง แต่ก็จะมีอะไรที่ทำด้วยกัน นะ แต่บางทีมันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เงียบห่างเหิน นะคะ ห่างเหินเป็นเพราะภารกิจ ใจมันก็เลย น้อยใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าถ้าท้ายที่สุดหันหน้าคุยกันนะคะ ต้องไม่หันหน้าออกจากกันนะ ต้องหันหน้าคุยกัน และทุกอย่างมันจะดี มันจะมีบางช่วงบางตอนที่พวกคุณ คิดแทนกันน่ะนะคะว่า ก็น่าจะเข้าใจ ก็น่าจะรู้ว่าเป็นยังไง คบกันมาตั้งนานในวันนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ระวังตรงนี้ไม่ว่าจะคบกันนานขนาดไหน การอัปเดตสถานการณ์ความรู้สึกการเล่าสู่กันฟังการปรับจูนกันยังคงต้องมีเป็นระยะๆนะคะ เพราะบางทีคุณทั้งคู่อาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นคนที่รักในการทำงานทั้งคู่ แล้วพอทำงานก็จะโฟกัสอยู่ที่งาน อยู่กับลูกค้าอยู่กับ Product ของตัวเอง อยู่กับธุรกิจตัวเอง อยู่กับหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพอมาสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ้ย ทำไมช่วงนี้ดูเงียบ ทำไมช่วงนี้ดูไม่เหมือนไม่ค่อยสนใจ มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้นะ เดี๋ยวเรา มาดูในส่วนของคุณกันดีกว่านะว่า ตัวคุณเองในส่วนตรงนี้นะคะ ควรจะ ทำอย่างไรดีเนาะ เพราะว่าดูแล้วคุณมีความพร้อมนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งน่าจะพร้อมน้อยกว่า เพราะมีความกังวลกลัวผิดหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคุณดีกว่าเนาะว่า คุณจะทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์นี้มันดี ให้ทันตาให้เร็วขึ้น ให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ อย่ามัวแต่ส่องนะ ถ้าสนใจถ้าชอบก็มีการทักทายพูดคุยกัน เปิดโอกาสเปิดใจความคิดถึงมีคุณค่าไหม อาจารย์มองว่าดูมีคุณค่า มีคุณค่าอยู่แล้วความรู้สึกดีๆ ทุกความรู้สึกดีมีคุณค่า แต่ถ้าคิดถึงแล้วไม่พูด ไม่บอก ไม่แสดงออก ไม่หาโอกาสพูด มันก็ไม่มีผลลัพธ์ตามมา นึกออกไหมคะ แต่การคิดถึงเป็นเรื่องที่ดีแหละ คิดถึงกัน เพราะอยากจะแนะนำคุณว่า ส่องมาได้สักระยะหนึ่ง แอบมอง แอบชอบมาสักระยะหนึ่งแล้ว อยากให้คุณนะคะ คุณพร้อมแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกัน บอกคุณดีกว่าคุณพร้อมแล้ว ชาวธาตุดิน ให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณโอบกอดตัวเองมาได้ อบอุ่นละ ต่อไปนี้คุณจะมีคนมาให้โอบกอด เพราะฉะนั้นอยากให้คุณนะคะ อย่าพลาดโอกาสในการสื่อสาร มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณในเดือนนี้นิดหนึ่งตรงที่ว่า คุณต้อง make the effort นิดนึง คือต้องใช้ความพยายามในการพูดคุย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าความพยายามตรงนี้มันได้ผลสำเร็จและเป็นธรรมแก่คุณแน่นอน มัน balance แน่นอน คุณไม่เก้อไม่เสียเปล่าแน่นอน เพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็ชอบคุณมาก เพียงแต่ว่าเขาแค่ ยังไม่ได้พร้อมมาก แต่ใจมีแล้ว เพียงแต่ว่ายังอยู่ในการ เตรียมความพร้อมกับตัวเอง แต่คุณมีความพร้อม เพราะฉะนั้นคุณสามารถ take action ได้ มีการทักในสื่อโซเชียลได้ ถ้ามีสื่อโซเชียลเป็นเพื่อนกัน มีแอปพลิเคชันกัน หรือการติดต่อสื่อสารนะคะ จะเป็นตัวทำให้คุณทั้งคู่เชื่อมต่อหากันได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการเงียบ มากๆไม่เกิดประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องหันหน้าคุยกันนะคะ อย่ามัวแต่แอบมอง อย่ามัวแต่แอบชอบ อย่ามัวแต่เล็ง เล็งแล้วเหมือนธนูก็ต้องง้างให้เข้าเป้านะคะ ยังไงก็เข้าเป้า เพราะคุณทั้งคู่มีความเป็นเนื้อคู่ เป็นคู่กัลยาณมิตรกัน บางทีคุณทั้งคู่อาจจะชอบการทำบุญเหมือนกันก็ได้ เป็นคนที่ฝ่ายโน้นเขาเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องของบุญกุศลเขาจะไม่ทำอะไรผิดศีลธรรม ถูกต้องไหมคะ ทางคุณเองก็อาจจะเป็นสายมู หรือเป็นคนที่มีเซนส์มีญาณ หรือดูดวงได้ หรือปรึกษาที่ปรึกษาที่เป็นหมอดูได้ คุณก็จะเป็นทางสายมูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทั้งคู่เป็นสายบุญอ่ะ มันก็เลยเป็นเหมือนคู่กัลยาณมิตรคู่บุญ เวลาคุยกันนานๆเข้าจะยิ่งรักยิ่งผูกพัน อาจจะด้วยบุญกุศล อาจจะด้วย แม้มีความต่างในเรื่องของที่มา หรือประสบการณ์ชีวิต แต่ท้ายที่สุดคุณมีสายใยของบุญของธรรมะอะค่ะ ของความเข้าใจโลกอะ ที่เป็นเหมือนด้ายแดงผูกคุณไว้ มันก็เลยเหมือนคุยกันแล้วเข้าใจ แต่อาจจะมีบางช่วงที่ต้องหมั่นคุยกันเนาะ ถ้าอย่างเงียบมาก เงียบมากแล้วก็จะเดี๋ยวมีความน้อยใจ มีความสงสัยในกันและกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ บทสรุปดีกว่าเนาะ บทสรุปคู่นี้ในเดือนนี้นะคะ คุณคนนี้ข่าวดีที่สุดของคุณนะ จะถึงในระดับไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข่าวดีที่สุดบทสรุปนะ สรุปแล้วนะคะ คนโสด งานได้เปิดตัวแล้วค่ะ เปิดตัวแน่นอนค่ะ Justice เห็นไหมคะ คู่ของคุณเป็นคู่ที่ฝักใฝ่ในความถูกต้อง ยึดถือความถูกต้องความชอบธรรมนะคะ สิ่งใดก็ตามที่ถูกต้อง พวกคุณจะเลือกสิ่งที่ถูกต้องมาก่อนถูกใจเสมอ แต่ว่าคุณทั้งคู่มันโชคดีอ่ะ ข่าวดีที่สุดคือทั้งถูกต้องทั้งถูกใจในเวลาเดียวกัน แล้วถูกคู่ถูกคนด้วยนะ บทสรุปคืออะไรคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณทั้งคู่ ในพื้นดวงชะตานะคะ ก็คือว่าถ้าเริ่มคบเนี่ย มันจะจูนหากันได้อยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นคนรักที่ดีต่อกัน แต่ถ้าคบกันมาสักระยะหนึ่งไปเรื่อยๆ งานมั่น งานแต่งงาน การเจอครอบครัว การจดทะเบียนสมรส ถ้าจดได้หรือสะดวก ได้จดแน่นอนนะคะ ต้องบอกเลยว่า เป็นคู่ที่แบบว่าส่งเสริมในธุรกิจภารกิจหรือชีวิตของกันและกันมากๆ เรียกว่าไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะเรื่อง ทางโลกนะ ทางธรรมก็ส่งเสริมกัน ส่งเสริมให้มีความ นำพากันไปสู่แสงสว่าง นำพากันไปสู่สิ่งที่ดีงาม คุณทั้งคู่จะทำแต่สิ่งที่ถูกต้องให้แก่กัน อะไรก็ตามที่เข้ามาหมิ่นเหม่หรือจะทำให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันผิด หรือไม่เข้าใจกัน หรือสุ่มเสี่ยงในทุกๆอย่างที่มันผิดพลาด คุณทั้งคู่จะไม่ทำ คุณทั้งคู่จะนึกถึงหัวใจความรู้สึกของกันและกัน คุณทั้งคู่จะเคารพและให้เกียรติกันมากๆ เพราะได้ขึ้นชื่อว่าเลือกกันแล้ว แล้วเลือกแล้วหวังว่าจะเป็นการเลือกครั้งสุดท้ายด้วยนะคะแล้วจะไม่เผื่อใจไปเลือกอีกดังนั้นแล้วคุณทั้งคู่ต้องบอกเลยว่าจะเคียงข้างกันคุณทั้งคู่มีศีลมีบารมีมีมหาปัญญาที่เสมอกัน เสมอกันมากๆเพียงแต่ว่าณวันนี้รอให้อีกฝ่ายหนึ่งหัวใจเขาเข้มแข็งกว่านี้อีกนิดหนึ่งแต่อย่างที่บอกแหละถ้าคุณแสดงออกคุณเป็นคนที่มี energy ที่มั่นคงแล้วรักในความถูกต้องแล้วรักเดียวใจเดียวซึ่งมันเป็นไทป์เดียวกับเขา การที่คุณเปิดตัวเองให้เห็นแบบนั้นมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมั่นใจ มั่นใจแล้วเชื่อว่าสัญชาตญาณของเขาหรือเธอคนนั้น มองมาที่คุณไม่ผิดเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะคะเขาจะมีความเชื่อมั่นตรงนี้ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ไพ่ Oracle เนาะที่อยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรนะคะให้คุณนั้นเป็นแนวทางนะคะจะได้สบายอกสบายใจเพราะเนี่ยฟังดูเนี่ยสบายใจและนี่ข่าวดีที่สุดนะ ถูกต้องถูกใจมาในคนเดียวกัน acceptance นะคะ Romance Romantic feeling อะไรอีกเอ่ย Peaceful resolution นะคะ ความกล้าหาญค่ะ ความกล้าหาญตรงนี้มันไม่ได้มีความยากหรือว่าซับซ้อนอะไรนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าอยากให้คุณยอมรับเนื้อคู่ของตัวเองยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงที่มัน คือจริงๆต้องบอกว่าบางทีชาวธาตุดินนะที่ผ่านมาเจอแต่คนไม่จริงใจแล้วผิดศีลธรรม มันก็เลยทำให้คุณ วางตัวนิ่ง เก็บความรักที่มันดีงามในหัวใจไว้ลึกมาก พอเก็บไว้ลึกปุ๊บความโรแมนติกมันก็อยู่ลึก อยู่ก้นบึ้งของหัวใจถูกไหมคะ ทีเนี้ยพอมาถึงเวลาในเดือนนี้เวลานี้เนื้อคู่ปรากฏ คนที่หมายใจไว้หัวใจมันเริ่มฟูขึ้นน่ะใจมันฟูขึ้นน่ะความรักมันก็กระเตื้องขึ้นมา เพราะฉะนั้นอยากให้คุณยอมรับข่าวดีที่สุดอันนี้ acceptance คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของคุณความโรแมนติกความสุขสมหวัง มันคุ้มค่าแก่การรอคนที่คู่ควรกับคุณได้ปรากฏตัว ตัวเป็นๆแล้วด้วยขอให้คุณน่ะนะคะเชื่อมั่นในความสุขในความสมหวังที่กำลังบังเกิดขึ้นนะคะแต่ถามว่าทำไมต้องมีความกล้า จริงๆอาจารย์มองว่าความรักจริงๆมันไม่ใช่กล้าใช่กลัวหรอกแต่เป็น energy ที่ไพ่เขากำลังจะบอกว่า เราไม่ต้องรู้สึกกังวลน่ะว่าสิ่งที่เราพูดออกมาห่วงใยเขาคิดถึงเขาทักทายกดไลค์หรือไปคอมเมนต์อะไรก็ตามหรือทักทายหรือเรื่องงานก็ได้หรือทุกๆเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่ผิดคนน่ะ นึกออกไหมคะ มันกล้าหาญถูกคนน่ะ นี่คือเนื้อคู่ของคุณที่อยู่ตรงหน้า นะคะ คนบางคนอาจจะธาตุดินบางคนอาจจะนึกออกแล้วว่าคนคนนี้ มันใช่เลย มันใช่ที่พูดเลย แต่คนบางคนอาจจะยังไม่เจอ การที่ยังไม่เจอไม่ใช่ว่าไม่มี แต่บางคนบางทีมันอาจจะต้องรอเวลา ถูกไหมคะ อันนี้อาจารย์ดูให้ในของเดือนธันวาส่งท้ายปี แต่วันนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนเนาะที่เราปล่อยคลิป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ดูได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจที่คุณหมายใจน่ะ กำลังจะเป็นแบบนี้ให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์เอาใจช่วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุดินน่ะนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องพบเจอสมหวังกับความรักกับคนที่คู่ควร ขอให้คุณยอมรับเนื้อคู่คนนี้ ยอมรับความรักดีๆ ยอมรับข่าวดีที่สุดที่ส่งท้ายปี ที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง มันไม่ใช่ของใครแล้วค่ะ คู่ คนสองคนมาเจอกัน คนคนนี้ถ้าเป็นของคุณก็ไม่ใช่ของใคร คุณทั้งคู่เป็นของกันและกัน เป็นคู่ของกันและกันอย่างดีงามที่สุดแล้วนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยคอมเมนต์นะ ยอมรับ คู่แท้ของคุณนะคะ ยอมรับคู่แท้ของคุณนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะอยากมีคู่หรืออยากอยู่ลำพัง ในพลังงานตรงนี้นะคะ จะนำพาสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามา แต่ถ้าท่านใดคิดว่า ยังไม่อยากมีคู่ แต่อย่างน้อยคุณยอมรับคำว่าคู่แท้ตรงนี้ บางทีคุณอาจจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้กัลยาณมิตรที่ดี ได้ลูกค้าที่ดีก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานดีเนี่ย คำว่าดีมันคือทั้งหมด แม้ว่าเราจะดูเรื่องความรัก บางทีคุณอาจจะเจอลูกค้าที่จริงใจและอุปถัมภ์ support กับคุณต่อเนื่อง หรือคุณอาจจะเจอ buddy ในที่ทำงาน partner ที่ดีที่ซื่อสัตย์กับคุณก็ได้ เป็นเหมือนคนรักที่ดีในแบบของการทำงานก็ได้นะ โอเคนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า เป็นยังไงมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือขอบคุณด้วยหลายๆท่านที่มา Super Thanks ปุ่มขอบคุณข้างล่างบริจาคสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะมูลค่าเท่าไรก็อาจารย์ซาบซึ้งในคุณค่าทุกอย่างมีคุณค่าดีงามต่ออาจารย์ได้ทำคลิปดีๆให้กับทุกท่าน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ดูโฆษณาจนจบหรืออะไรก็ตามทุกการสนับสนุนมีคุณค่าเสมอสำหรับอาจารย์ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ